เริ่มครับ แล้วยิงครับโอ้โห นี่ได้ จอร์จเบสครับ มาเล่นครับชิวๆ ชาชาลีครับซีซั่นที่สิบเจ็ดครับ เป็นวีคที่เจ็ดครับคู่ที่หนึ่งครับวันนี้ครับ ดาคอนครับ ทีมกำลังฟอร์มแรงครับเก็บชัยมาสองนัดติดครับเจอชิวๆครับนี่ก็กำลังเข้าฟอร์มครับเสมอมาสองนัดเหมือนกันสอนแล้วตะลองยิงครับติดโคนาเทพ แล้วเล่นมาเจฟ เอฟปิด ไผ่เลล่าเอฟไปตั้งไหมครับพี่ป้อม พี่ป้อมโย ลูกนี้พี่สอนโมงไว้แล้ว จอสเบสเอาลงได้จอสเบสล็อกไว้จอสเบสจอสเบสคือหลังให้จอสซันโตสครับยืมนายประตูชั่วคราวครับ เอาแล้วจ่ายติดสั้นแล้วโคนาเทพโคนาเทพหลุดแล้วแทงมา ไผ่เลล่าครับไม่ได้วิ่งลงหน้าครับ จ่ายลึกไปครับ โคนาเทพ นี่ได้ไผ่เลล่าครับแล้วก็ทาง เพชรชีครับ มาเล่นกองหลังพี่ป้อมนักเที่ยวเล่นดีมากครับพี่ป้อมเสียโจเอฟ ต้องเค้นฟอร์มหน่อยครับโจเอฟ รู้สึกว่าอันนี้ไม่ค่อยคมครับ มีเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับ ให้ฮัสซันซันนี่ครับแล้วแม่เพชรชีครับ สกัดไว้ก่อนครับ ให้ทางด้าน ฮัสซันซันนี่ครับเล่นเป็นศูนย์หน้าแทนแล้วครับ ว่าเล่นดีครับโดนปลดเลยครับ จะผ่านมา สองนาทีครับยังเรื่อยๆครับทั้งสองทีม เพชรชิก เพชรชิกข้ามไปอิสไบมาโคนเทพ โคนเทพ โคนเทพล็อกไว้ แล้วใส่ก้อยไปแล้วปามข้ามฟากลูกนี้ไผ่เลล่าต้องตามไปเก็บครับ ย้อนหลังไปเยอะครับแล้วเล่นจอสเบสเล่นกับเพชรชิกโดนจอยดักได้จอยแล้วจ่ายติดเพชรชิกแล้วมาเข้าซ้ายแม่ ยังดักไม่ได้ครับเพชร อ้าว ได้ในประตูแล้วครับ แล้วเพชรชิกจิ้มลูกนี้มาพี่ป้อมโดน โกปามไปย่องแม่สกัดแล้วโดนโกปามออกครับ เป็นบอลของดาคอน ป้อม ป้อมเล่นมาไอ ไอไปที่ป้อมพี่ป้อมไป สอนตะ แล้วสอนตะหลอกหนึ่งจังหวะเล่นฮัสซันซันนี่ให้เจ้าเอฟแล้วโดนโกปามโกปามมาไผ่ลีล่าล็อกไว้แม่แล้วถึงโกปามไปย่องโกปามล็อกได้แล้วจ่ายไปโคนาเทพมองโอ้โหแม่ เกือบเป็นทีเด็ดเหมือนกันครับโคนาเทพเติมไปโมงลูกนี้ครับ ผ่านหน้าประตูออกไปครับ บอมบอมโยนลูกนี้อาคามาสันแม่ บอลมันสปินหนีเจ้าตัวครับโคนาเทพให้ไปทางไผ่เลยล่ะไผ่เลยล่ะไผ่เลยล่ะล็อกไว้ครับโคนาเทพ โคนาเทพ แล้วโยนลูกนี้โกปามไปยังได้โกปามแล้วเจ้าเอฟครับ ตัดหน้าแยกไปแล้วตั้งมาพี่ป้อมพี่ป้อมไปทางซ้ายให้สอยตะสอยตะชาร์จเอลเอฟแม่เกือบได้แล้วลูกนี้เพชรชิกซ้ายมาหลุดกรอบครับ เราโยนลูกนี้ ออกหลังครับ น่ากลัวเหมือนกันชิวๆครับเก็บ เสมอมาสองนัดแล้วศูนย์ศูนย์ อ่าครับแล้วไผ่เลล่าฉีดยาแม่ข้ามคานครับ อ่าเปลี่ยนเป็นโอกาสได้ครับไผ่เลล่าลูกนี้ เล่นใกล้ๆ อ่าครับพี่บอม พี่บอม ไม่เล็งครับเอ้าแล้วโยนครับสอนตะแล้วแม่ เจ้าตัวกะจังหวะผิดนิดนึงครับสอนตะบอลออกไปครับ เป็นบอลของชิวๆตั้งโดยคนเทพ คนเทพ คนเทพปล่อยให้เพชรชิกโยนแล้วมันลึกออกหลังครับ เห็นมาครับพี่บอม พี่บอมโยนแล้วย้อนมา เล่นเล่นไม่ได้ครับออกหลังอีกฝั่งไปเลยครับ อ่าครับพี่โอมโอมโยนลูกนี้ไก่มุยจับบอลไม่อยู่ครับ โยนครับ แล้วโมงไว้ครับเจ้าไอ้แล้วลึกถึงโอมครับ บอลทั้งคู่ตอนนี้เริ่มเป็นบอลโยนแล้วครับ จอสเบสจอสเบสดึงไว้พี่โอมไปตั้งที่โคนาเทพทางด้านขวาครับโคนาเทพล็อกหนึ่งจังหวะโคนาเทพโคนาเทพล็อกไว้โคนาเทพแล้วโดนซันฉกไปได้เจ้าเอฟเจ้าเอฟเจ้าเอฟให้ไอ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 แล้วโดนไผ่เลล่าครับได้แล้วมาที่จอร์เบสจอร์เบสช้าไปหน่อยแล้วโดนเพชรจอร์เบสจอร์เบสไปทางโอมโอมเตะทิ้งมาเจ้าเอฟโมงลูกนี้แม่โอมยังเร็วครับ กลับไปที่ประตูได้ มาตั้งที่ไผ่เลล่าไผ่เลล่า ไผ่เลล่าจอร์เบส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 แม่อย่างเหนียวครับเพชรชิกเติมมาทางด้านซ้ายแล้วมีไก่มุ้ยไก่มุ้ยไก่มุ้ยแม่นี่ก็ฟอร์มกำลังดีโอ้โหแม่ อ่านจังหวะผิดนิดนึงครับ เอาไปแล้วครับซันซันนี่หมดแรงครับ เป็นโจนาทีครับลงมาครับ สอยตะ สอยตะจ่ายมาโจนาทีดึงไว้เจอคนเทพแล้วโจนาทีไปได้โจนาทีแม่โดนเพชรปั๊มไปได้ลูกนี้ไก่มุ้ยไก่มุ้ยติดสปีดล็อกไว้แล้วแล้วแล้วไก่มุ้ยยังแข็งแกร่งไก่มุ้ยยังได้ไก่มุ้ยแล้วโดนจิ้มแล้วได้ครับเอาไอเปลี่ยนสปีดแม่ฟาวครับจังหวะนี้ครับ แม่กระชาก
อาจารย์โดดอย่างเงี้ย
ใครจาน จ่ายไปครับ ตั้งใหม่ที่ผู้รักษาประตูมาพี่ป้อมพี่ป้อมจ่ายไป ไอจ่ายติดไอไอไปตั้งแม่ติดทางนั้น แล้วเล่นเร็วโจนาทีโจนาทีโจนาทีล็อกไว้โจนาทีให้ไอไอไอเปิดลูกนี้แม่ มันจังหวะไก่มุ้ยให้ไปทาง ไผ่เลล่าไผ่เลล่าบอลลงได้ล็อกคืนไปตั้งที่เพทริกชิก เพทริกชิกไปตั้งใหม่ที่ผู้รักษาประตูครับอม อม โอมมองเพื่อนแล้วโยลูกนี้ไก่มุ้ยได้มองมาโอ้โหบอมบอมได้ตั้งครับสอยตะเติมอีกแล้วครับคนเทพดักได้ไก่มุ้ยเอาบอลลงได้แล้วโดนเพชรชีจิ้มครับ เอ้ยโดนเจ้าเอฟครับจิ้ม เอาแล้วเล่นเร็วครับ แล้วยิงแม่ข้ามคานครับ หูดับแล้วหูดับแล้ว โยนมาลูกนี้ ป้าไกลๆลำโพงกันหูดับแล้วไปตรงนู้นตรงนู้น เอาครับเอฟไปตั้งใหม่พี่ป้อมพี่ป้อมเอ้าจ่ายติดแม่นิดเดียวครับ เริ่มเพสสูงแล้วครับ กลับมาเล่นบอลที่ถนัดครับบอล pressing เร็วของชิวๆครับ มาเอฟตั้งหน้าขาแล้วเอฟเอฟเอาตัวรอดได้ไหมแม่ได้ครับจอยไอแทงช่องแม่หลุดไปเลยครับโจนาทีโอ้ แม่ ส่ง จับบอลไม่อยู่ครับโจนาทีครับ น่าจะคิดมากไปหน่อยครับ แล้วโยนลูกนี้โดนมาพี่ป้อมเข้ามาจอสเบสจอสเบสจ่ายแล้วไผ่เลล่าไผ่เลล่าบอลมันคุกคิกคืนแม่ยังได้แล้วไผ่เลล่าไผ่เลล่าไผ่เลล่าแต่งแต่งลูกนี้โดนลุมแม่ฉกไปได้อ่าครับพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมล็อกมาเล่นกับโจนาทีคืนกลับหลังมาจอยจอยล็อกไว้ครับจอยไอไปตั้งใหม่แม่แก้เพจได้ดีครับ ไอ ไอดึงไว้ไปตรงอื่น <laughs> แล้วจ่ายไปแม่พลิกสวยลูกนี้แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้เอาครับเป็นบอลเร็วของชิวๆเพชรชิกโยนลูกนี้บอลมันหลุดไปถึงผู้รักษาประตูครับ แล้วโยนไป เอฟ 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 ไปตั้งใหม่ครับผู้รักษาประตู เอฟ เล่นมา พี่ป้อมพี่ป้อมแม่ทำบอลหลุดครับ
อ๋อได้หมดเลยนะ ไม่โดนโดนพี่เบสคนสุดท้ายพี่
อ่าครับจอสเบส จอสเบสต้องไปตั้งใหม่ครับเพทริกชิกแล้วเพทริกชิกลองลูกนี้แม่ต้องปัดก่อนแล้วครับ
ยิงดียิงดียิงดีเยอะ แล้วการซ้อมแล้วการซ้อม
ผ่านไปสิบนาทีครับ สกอร์ศูนย์ศูนย์ครับ สูสีด้วยครับแล้วมาลูกนี้แม่ยิงไม่โดนครับแล้วมากายมุ้ยยิงติด โจนาทีข้ามมาไอเปลี่ยนสปีดลูกนี้แล้วคนเทพแม่คนเทพแต่พี่โอมครับโอ้โห
เยี่ยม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 
มาตัดได้ครับ โอ้ต้องชมทั้งคนเทพและพี่โอมครับอ่านเกมไว้ล่วงหน้าครับ ได้มาครับจอสเบส จอสเบสให้ไปเพทริกชิกทางซ้ายเพทริกชิกเพทริกชิกเปลี่ยนสปีดไม่ได้ครับติดเจ้าเอฟ เพทริกชิก เพชร เพชรเล่นไม่ได้แล้ว แล้วโยลูกนี้แม่ปัดได้ครับโอ้โห เอาไปคืนครับ มาเป็นแฮนด์บอลครับ แล้วจ่ายเพชรชิกแม่แรงครับ ยังมี ครับโอมโอมแม่โยนสวยด้วยลูกนี้แม่แต่ อย่างเร็วครับจอสเบสตั้งมาไก่มุ้ยไก่มุ้ยไก่มุ้ยจ่ายไปแล้วลูกนี้จ่ายมายิงโอ้โหเรียบร้อยครับ มา ฟอร์มแรงจริงๆครับ ทางไก่มุ้ยครับทำประตูได้อีกแล้วครับต่อเนื่องครับสามนัดติดแล้วครับไก่มุ้ย มาจ่ายแล้วผู้รักษาประตูครับเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับการประสานงานกับ จอร์จเบสครับ ตามสกอร์ที แล้วมายิงลูกนี้แม่ ตามสกอร์ทีดิ เอเอ เราโยนไผ่เลล่าพิงไว้ไผ่เลล่าแล้วแหมสอยตาครับ บังบอลอยู่ครับ เราโยนครับผู้รักษาประตูแล้วไก่มุยตัดได้เพชรทิกชีเคียไก่มุยพักหน้าอกแล้วคืนมาคนเทพเอาแล้วบอลลั่นแม่ไปโจนาทีครับเก็บได้โจนาทีล็อกไว้ปั๊มบอลลูกนี้แม่เกือบเข้าทางไผ่เลล่าครับ เกือบเป็นส้มหล่นของชิวๆครับ เราโยนมาไอ้ไอ้แม่กะบอลผิดจังหวะครับ อายุ เอื่อยๆครับทางด้านดาคอน แล้วเล่นมาจอร์จเบสจอร์จเบสหลอกไม่ผ่านครับ จอร์จเบสโยนไปสอนตะหวดทิ้งลูกนี้ออกไปครับ ครับไปตั้งใหม่ครับ ไป
ขึ้นไปอยู่หน้าทุ่งเลยดิ
เล่นมาครับแล้วลูกนี้ มีจีแบงค์ครับ แล้วโยนไปครับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
แล้วเล่นไปครับสอนตะ สอนนารุตะ สอนนารุตะโยนครับแล้วแม่โอ้ไม่พลาดครับ เป่าอยู่ที่จีแบงค์ครับ ได้กลับมาเล่นอีกแล้วครับจีแบงค์ แล้วติดลูกนี้ หลังใหม่คนเทพโยนมาจอร์จเบสลึกครับปล่อยออกเลยครับจอร์จเบสบอลไม่ได้เปรียบครับ บอลพี่ป้อม
โอเคโซนก่อนโซนก่อน
ป้อมไปสอนนารุตะ สอนตะได้ตั้ง
โซนกันน้อง
สอนนารุตะเล่นมาแล้วคนเทพดักได้หาครับจอร์จเบสแล้วครับจอร์จเบสจอร์จเบสจอร์จเบสให้มากายมุ้ยแล้วยิงลูกนี้มาทิมเบอร์ สองศูนย์ เลยครับโอ้โหแม่ อีกแล้วครับสองคนนี้ครับ ทิมเบอร์ก็ฟอร์มร้อนแรงเหมือนเดิมครับ ฮะ สองศูนย์ครับ
นี่พอพี่ได้แล้วมาแล้ว
เราโยนมาครับจีแบงค์จีแบงค์ดีลูกนี้แม่
ไปได้
ติดโจนาทีครับ
ทำหน่อยด้วยพักเซ็ตไปเลยเซ็ตไปเลย ให้เขาเดินมา
จอร์จเบสจ่ายนะ เป็นบอลของชิวๆครับ
พี่เทพลั่งโดนทางนะพี่ ไม่ได้ไม่ได้
จอร์จเบสให้ไปทิมเบิลทิมเบิลเกือบสั้นแม่ดังได้ครับ เราโยนครับโอมติดกันเองแต่ดักได้พี่ป้อมแล้วจ่ายลูกนี้ลึกมาแหม ขนเทพ
รับบอลให้ด้วยรับบอลให้ด้วยรับบอลให้ด้วย
ขนเทพ ดึงไว้ครับขนเทพจอร์จเบสจอร์จเบสให้ขนเทพขนเทพจ่ายตรงกลางแม่ติดทางบาเบลบาเบลจ่ายติดลูกนี้บาเบลบาเบลพลิกไม่ได้แล้วเพทริกชิกเพทริกชิกได้แม่โดนจิ้มแล้วบอลไปได้เปรียบแล้วคืนมา มา แล้วไปลูกนี้เพทริกชิกเพกจ่ายติดแม่สอตะแล้วสอตะจิ้มลอดขามาโจนาทีดึงไว้ได้โจนาทีโจนาทีได้เปรียบโจนาทีแทงมาแล้วบอลมาเข้าทางจีแบงค์แบงค์ตั้งมาจีแบงค์จีแบงค์จีแบงค์ล็อกไว้จีแบงค์จีแบงค์จีแบงค์จะตายลอดขาครับติดกายมุยแล้วเล่นเร็วโอ้โห
ดึงนิดไปดึงนิดดึงนิดใจเย็น ไม่ต้องเล็งตามพี่ไม่ต้องเล็งตาม
อ่าครับสอยตะสอยตะจ่ายลูกนี้ แล้วจ่ายโอ้โห เราโยนครับทิมเบิลคนเดียวแม่
สวยสวยพี่สวยสวยสวยโซนโซน โซน
บาเบลบาเบลคืนมาเอฟเอฟล็อกไว้ครับเจ้าเอฟเจ้าเอฟล็อกแล้วคืนหลังครับ
ได้พี่ โซนก่อนโซนก่อนพ่อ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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไปตั้ง พี่ป้อม
โอเคโอเค
ป้อมไปทางสอนนารุตะ สอนตะ สอนตะดึงไว้ครับสอนตะให้ไปบาเบลบาเบล บาเบล บาเบล เล่นมาครับพี่ป้อมพี่ป้อมให้ สอนตะแหม่มัน เต็มไปหมดครับบุกไม่ได้ครับดาคอนบาเบลบาเบลดึงไว้แม่คุมโซนได้ดีครับรับแบบ อยู่ครับ เอฟ เอฟ พลิกไปครับ ลูกนี้พี่ป้อมป้อมพี่ป้อมคืนหลังไปครับสอนนารุตะสอนนารุตะให้บาเบลบาเบลฉีดยาครับติดทางจอร์ดเบส
พี่คนละตัวคนละตัว
แล้วจ่ายมาเอฟลึกไป แล้วครับจีแบงจีแบงมาพี่ป้อมยิงติดคนอาเทพแล้วมาบอลมันจังหวะสองโอ้โห พยายามเล่นเร็วครับไม่มีใครครับถึงผู้รักษาประตูครับ ไปตั้งใหม่ครับพี่ป้อม ได้บุกต่อเนื่องครับดาคอนช่วงแปดนาทีสุดท้ายครับ
พี่คนละตัวคนละตัว คนละตัว
สอนตะสอนนารุตะสอนตะสอนนารุตะสอนนารุตะเลี้ยงไปได้สองคนเล่นกับบาเบลแล้วกระชากลูกนี้เพชรชิชีครับ
คนละตัวคนละตัวพี่
เขี่ยไว้ก่อนครับ
แบ่งกันคนละตัว
เล่นไปครับลูกนี้
ให้พี่เทพพี่ให้พี่เทพให้พี่เทพ
พี่ป้อม
โอเค
เปลี่ยนด้านแล้วครับสอนตะต้องวิ่งทั่วสนามแล้วครับ ต้องไม่มีตัวเลี้ยงกินตัวอ่าครับเจฟเอฟจ่ายลูกนี้ติดเพชรชิชีครับ
แบ่งตัวดีแบ่งตัวดี
แล้วเล่นมาบาเบลบาเบลดีดแม่ไม่ถึงจีแบงค์เอาละครับแล้วตัดลูกนี้เอฟ เล่นเร็วไม่ได้ครับ
ได้ฮัลโหลบอลนี่
เล่นไปครับทิมเบิลทิมเบิลล็อกไว้ครับทิมเบิลทิมเบิลทิมเบิลเล่นจ่ายติดพี่ป้อมได้ลูกนี้แม่คนเทพยังเร็วครับ คนเทพตัดมาทิมเบิลทิมเบิลดีดไปเพชรชิกแต่เจ้าเอฟครับดักได้เจ้าเอฟเจฟม้วนไว้ครับแล้วฟาวครับ เตะคืนครับ
ดึงหน่อยพี่ไม่ได้
เล่นไปครับเพชรชิก โยนมาลูกนี้จอร์ดเบสพลิกมา ได้กลับมานี่สำคัญเลยครับจอร์ดเบส บาเบลข้ามไปแม่ป้อมครับเหม่อไปหน่อยครับ ดูบอลจะฝืดๆครับทางด้านลาคอนครับ แล้วจ่ายลูกนี้
ให้เขาเปิดให้เขาเปิดไม่เป็นไรให้เขาเปิด
พี่ป้อมโยนแล้วสอตะมองไว้โอ้โห บอลมันสูงครับทำอะไรต่อไม่ได้ครับ นอกจากโมงทำประตูครับ ในหนาวครับเพชรแล้วครับ แล้วโยนลูกนี้ ไม่มีทางพี่กล้วยนี่กัวเลสกาครับจังหวะเพชรไม่ค่อยมีครับดาคอนวันนี้มาเจอทีมที่เพชรเหมือนกันครับ เล่นสไตล์เดียวกันครับ ทำให้
พี่เพชรซ้ายนะพี่เพชรซ้ายนะปล่อยพี่เทพไปปล่อยพี่เทพ
ต้องเปลี่ยนรูปแบบการเล่นครับเล่นเป็นโยนยาวแทนครับ
เฮ้ได้แล้วทนได้แล้ว
เล่นไปลูกนี้พี่ป้อม
พี่เทพคว้านะคว้านะพี่เทพคว้า
ป้อมให้ ชีแบงค์ชีแบงค์ไปตั้งพี่ป้อมพี่ป้อมพี่ป้อมจ่ายไปครับสอนตะอีกแล้วครับแหม วันนี้เป็นตัวแลบทางด้านซ้ายคนเดียวเลยครับสอนนารุตะ อ่าครับอิสไปมาโคนาเทพครับเป็นคนเปิด
ถ้าแค่ไม่ได้หน้าไปเลยพี่
โคนาเทพ โคนาเทพ เล็งแบบนี้แล้วคืนหลังให้เพชรทิกชิก
ได้แล้วมาเลยเนาะ
เพชรทิกชิก
พี่เพชรได้พี่ครับได้พี่ขึ้นได้
เล่นไกลๆครับจอร์จเบสไปคืนครับเพชรทิกชิก เพชรทิกชิกให้ไปกายมุ้ยแล้วเล่นไปสวยครับจอร์จเบสจอร์จเบสให้กายมุ้ยแล้วแม่พี่ป้อมครับอ่านทันครับ
หลังไม่มีนะหลังไม่มีนะ
อ่าครับจอร์จเบสจอร์จเบสเล่นมาเพชรทิกชิกลองยิงแม่หลุดไปไกลครับ พยายามส่องจากแถวสองดูบ้างครับเพชรทิกชิก
พี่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 
สอนตะ
พี่บามเอาตัวหนึ่งนะเอาตัวหนึ่งนะพี่เทพเอาความพี่เทพเอาความ
จ่ายมาบาเบล บาเบล
โอเค
ขืนไปครับ
สวยพ่อพี่ลงลงลง
บอม บอมไปแล้วโยลูกนี้เอฟโมงไว้แม่ไม่มีใครเติมครับ ต้องเปลี่ยนรูปแบบแล้วครับ รู้สึกว่าความสดไม่มีครับดาคอน ครับ
แค่ได้พี่แค่
มีเจ้าไอ้นี่น่าจะเป็นตัวเลือก
พี่ให้เขาไล่ ให้เขาไล่เลยให้เขาไล่เลย
จะเป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพชรชิก
ให้เขาไล่มาให้เขาไล่มา
ไปครับอมแล้วครับเริ่มเพชรกลับมาเพชรแล้วครับแล้วมาครับสปีดครับเพชรชิก
ลงเลย
เพชรชิกจ่ายติดลูกนี้เอาครับจีแบงจีแบงจีแบงจ่ายมาเอฟลูกนี้แม่ ไปแต่งหนึ่งจังหวะเลยเสียครับ โดนกายมุ้ยครับดักไว้ได้ครับ อ่าครับบอลเปิดของดาคอน เหลือสามนาทีครับครึ่งแรกแล้วอัดไปแม่ถึงอมโอ้โห ปล่อยออกครับโกบาม มาพี่ป้อมพี่ป้อมล็อกใครพี่ป้อมลองยิงติดกายมุ้ยอีกแล้วครับ ดาคอนนี่วันนี้ไม่มี ผลกระชากตะลุยเลยครับ ไม่มีบอลเพชรด้วยครับ จ่ายไปตั้งใหม่ครับผู้รักษาประตู F F F ไว้แล้วข้ามฟากไปสอนนารุตะ สอนนารุตะจ่ายลูกนี้ติดกายมุ้ยกายมุ้ยลากไปได้กายมุ้ยดื้อบังไว้แล้วทางขวามีเพื่อนทางขวาแต่กายมุ้ยไปได้แล้วเล่นมาแม่ F ดักได้เจ้า F เอาครับสามต่อสองครับสามต่อสองไปลูกนี้เจ้า F ให้มาบาเบลโยนแม่ลึกแล้วโกปามครับเคลียร์ไว้ก่อนเลยครับ แม่ หาครับบอลของดาคอนแล้วจ่ายติด แล้วลูกนี้เอาแล้วไป ลูกนี้มาแล้วโอ้โหช้าครับจอร์ดเบสจอร์ดเบสล็อกไว้ครับจอร์ดเบสจอร์ดเบสวีโกปามจอร์ดเบสจอร์ดเบสตั้งไว้แล้วล็อกไว้อีกแล้วครับต้องคืนหลังให้โคนาเทพโคนาเทพโคนาเทพล็อกหนึ่งแล้วติเจ้าเอฟเจ้าเอฟลากไปเอฟเอฟเอฟไปครับจีแบงค์ดึงแล้วจีแบงค์ดีดโอ้โหแม่ มันติดแข้งติดขาครับยิงไปเบาครับ เข่าข้างตะข่ายครับจีแบงค์ วันนี้บอล จังหวะสุดท้ายครับดาคอนยังไม่มีได้ ยิงเน้นๆเต็มๆเลยครับ เราโยนไปลูกนี้ลึก อ่าครับสองนาทีครับ ครึ่ง เวลาแรก เอาละครับ ได้ยินข้างสนามครับอัสซันซันนี่ครับจะลงมาเป็นทีเด็ดครับ ในช่วงสองนาที สุดท้ายของครึ่งแรกครับ แล้วโยนมา โยนลูกนี้ข้ามครับ สอนตะให้เจเอฟเจเอฟดึงไว้ครับเจเอฟคืนไปพี่ป้อมพี่ป้อมเล่นจังหวะเดียวติดกายมุยกายมุยให้มาแล้วไผ่เลล่าจับบอลไม่อยู่ครับ บอลมัน พันแข้งพันขาวไปแล้วโยนลูกนี้โอมอย่างเร็วแล้วปัดได้จีแบงจีแบงจีแบงเข้าซ้ายล็อกไว้แล้วไปแม่ติดเพชรทิกชิกเลย ทำเร็วแล้วพลิกสวยครับแล้วแทงก็มาไม่ได้วิ่งล่วงหน้าครับโอ้โห เหมือนการ ทำเร็วนี่ ของชิวๆครับอย่างมันเลยครับเราโยนไปอ้าวโหดีสวยเลยครับโอ้โห ว้า ได้โชว์เลยครับฮัสซันซันนี่ครับโอ้โห มาแต่เอาเล่นไม่ได้ครับ แล้วล็อกมาครับจอร์จเบสจอร์จเบสเล่นมาโกปามให้ไปแม่ย้อนไปสอนอรุตะสอนอรุตะโยนไปเจ้าไอเจ้าไอลากมาเข้าซ้ายข้างหน้าจริงแม่โอมครับจังหวะแรกเน้นๆครับ เอาครับดาคอนครับมีสวนแล้วครับสี่สิบสามวินี่ จ่ายติด อาครับดาคอนยังได้บุกต่อ อ๋อโอเค แล้วจ่ายลูกนี้โกปามโกปามเล่นไปครับไผ่เลล่าอาครับไผ่เลล่าขวามีซ้ายมีขวามีซ้ายมีให้มาแล้วไก่มุ้ยไก่มุ้ยมาโอ้โหแม่พี่ป้อมดักได้ครับแล้วแตะลอดขาอีกครับโอ้โหเก๋าจริงๆครับพี่ป้อมแล้วมาจ่ายยังทันแต่ไผ่เลล่าได้ครับอาครับสิบสามวิดูครับแล้วไปแล้วแทงกลางมาจับไม่อยู่โอ้โห โดนจิ้มแล้วต้องเล่นเร็วแล้วครับจะหมดเวลาครึ่งแรกแล้วดึงไว้แล้ว หมดเวลาครับโอ้โหไม่ได้เล่นครับ